ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะถักขยายคอเสื้อแถวที่หนึ่งถึงแถวที่สิบ เราเปลี่ยนวิธีการเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นการเริ่มต้นแบบช่องโซ่ พี่เมย์เริ่มต้นตรงนี้ทั้งหมด เก้าสิบหก ช่องนะคะ ยี่สิบสี่ ลายค่ะ ดูรายละเอียดในคลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งเก้าหก นะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี สอง หลังจากที่ อี พี หนึ่ง นะคะ ตอนแรกที่เราเริ่มต้น เราเริ่มต้นแบบ double crochet ไม่มีโซ่ แล้วพี่เมย์ลองถักออกมานะคะ พอถักออกมางานมันขยาย แต่ว่าคอมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้ถ้าคอมันเป็นแบบนี้ เวลาเราเอาไปขึ้นรูป คอมันจะไม่เรียบ พี่เมย์จะเปลี่ยนวิธีการถัก ปรับจากการถัก double crochet นะคะ ขึ้นมาเป็นตัวลูกโซ่แทน และลายตอนแรกที่เราคิดไว้ เราจะถักทั้งหมด ยี่สิบ ลาย จะเปลี่ยนเป็น ยี่สิบสอง ลายค่ะ เพราะฉะนั้นจำนวนห่วงโซ่ที่ขึ้นจะขึ้น เก้าสิบหก จะให้คอเสื้อมันกว้างออกมาก่อน พอคอเสื้อกว้างเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนที่ถักเสร็จแล้วเราจะเก็บคอเสื้อให้มันแคบเข้าไป จะดีกว่าแคบตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ถ้าแคบตั้งแต่ตอนแรกเราจะขยายต่อไม่ได้ วิธีเริ่มงานแบบโซ่นะ จำนวนที่พี่เมย์เริ่ม เก้าสิบหก โซ่นะคะ เก้าสิบหก ช่อง เราจะขึ้นด้วยโซ่สามค่ะ แล้วถัก double crochet แทงลงไปตรงโซ่ตัวแรก รวบสอง แล้วก็รวบสอง มันจะเป็นห่วงโซ่แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มนะคะ แล้วแทงทะแยง ดึงห่วงออกมา แล้วถัก double crochet ให้สูงเท่ากับโซ่ แล้วตอนที่เราจะเชื่อมเราก็ต้องดูงานให้ดี อย่าให้บิดนะคะ นับจำนวนให้ดี เอาให้ครบ เก้าสิบหก หนึ่งลายมันใช้สี่ช่องค่ะ เวลาเชื่อมเราก็จะเอาตักตรงสุดท้ายมาเชื่อมกับจุดเริ่มต้น แล้วดึงผ่าน พอดึงผ่านเชื่อมต่อมันก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เลื่อนห่วงค่ะ วิธีเลื่อนห่วงนะ เลื่อนห่วงให้มันเริ่มตรงกลาง นี่นะคะ แทงไปตรงฐานแล้วดึงผ่าน แล้วก็ถักซิงเกิล เพื่อให้ห่วงแรกมันเริ่มที่จุดนี้ หลังจากนั้นนะคะ พี่เมย์จะปรับลายนะ ลองมาดูวิธีถักนะคะ แถวนี้ไม่นับนะ ต่อไปเป็นแถวที่หนึ่งของลายนะคะ ขึ้นด้วยโซ่สามแทน double crochet แล้วตรงนี้ใช้โซ่สามเลยค่ะ โซ่สาม ดึงผ่านนะ โซ่สาม ดึงผ่าน ทำปุ่มนะ โซ่สาม double crochet เราจะเริ่มด้วยลายนี้เลยนะคะ โซ่สาม ลงไปในช่องโซ่ ดึงผ่าน โซ่สาม ดึงผ่านอีกรอบหนึ่งทำปุ่ม หนึ่ง สอง สาม ถัก double crochet แถวที่หนึ่งของลายค่ะ ถักด้วยลายนี้วนรอบ ต่อไปเป็นแถวที่สองแล้วก็แถวที่สามนะคะ แถวที่สองเราจะขึ้นโซ่สามมา โซ่สามจะแทน double crochet ต่อด้วยโซ่ห้า แล้วเราก็ถัก double crochet ลงไปตรงฐาน โซ่ห้านะคะ double crochet จนมาถึงหลักสุดท้าย พอโซ่ห้าเสร็จแล้วแทงลงไปตรงโซ่สามที่เราเริ่มต้น ลายมันจะเป็นช่องตารางแบบนี้นะ ขึ้นแถวต่อไปค่ะ โซ่สามจะแทน double crochet เราใช้โซ่สามนะ ทำปุ่มค่ะ โซ่สาม ดึงผ่าน โซ่สาม double crochet อันนี้เป็นแถวที่สองกับแถวที่สามนะคะ ลายจะเป็นแบบนี้ มันจะขึ้นตรงกันนะ โซ่สาม ดึงผ่าน พี่เมย์ถักลงไปในช่องเลยนะ แล้วก็โซ่สาม ถักด้วยลายนี้ค่ะ วนรอบ จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้น ต่อไปเป็นแถวที่สี่กับแถวที่ห้านะคะ แถวที่สี่ เวลาเราถักนะ สองช่องแล้วมันจะขั้นด้วยสองหลักแบบนี้ค่ะ สองช่องขั้นด้วยสองหลักตรงกลางเป็นหลักเดียว ตรงนี้เป็นโซ่ห้านะคะ เวลาจบมันจะวนกลับมาเพื่อถัก double crochet อีกตัวหนึ่ง แล้วเชื่อมต่อกับโซ่ตัวที่สาม ขึ้นแถวต่อไปนะคะ ขึ้นแถวต่อไปตรงนี้ มันจะมีสามหลักค่ะ เราขึ้นมาสองหลักก่อน แล้วก็เป็นโซ่ โซ่สามนะคะ ทีนี้โซ่สามตรงนี้นะ มันจะแทงลงไปตรงโซ่ตัวที่สาม ดึงผ่าน เราจะทำเป็นสามกีบนะคะ กีบแรกโซ่สาม สอง สาม สี่ กีบที่สองโซ่สี่ กีบที่สาม โซ่สาม แล้วเราก็ถักโซ่สาม double crochet ลายที่สอง โซ่สาม แทงลงไปตรงโซ่ตัวที่สาม ดึงผ่าน โซ่สามเป็นกีบที่หนึ่ง ตัวที่สองเป็นโซ่สี่ ตัวที่สามเป็นโซ่สามลงไปที่เดิมนะคะ ดึงผ่าน แล้วก็โซ่สี่ เอยโซ่สาม ตรงนี้ double crochet มันจะขยายจากหนึ่งหลักเป็นสองหลัก นี่นะคะ อันริมนะ สองจะกลายเป็นสาม pattern จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ลายเริ่มขยายนะ แถวที่หกนะคะ เราจะเพิ่มโซ่ จากเดิมโซ่ห้าเป็นโซ่หก แล้วตรงนี้สามหลัก ทุกๆสองช่องมันจะขั้นด้วยสามหลักนะคะ ตรงกลางเป็นหลักเดียวเหมือนเดิม ตอนที่มันจบแถวมันก็จะเป็นโซ่หก ตอนที่เริ่มเริ่มสองตัวก่อนนะคะ แล้วก็มาจบเอาตัวที่สาม แล้วแทงเชื่อมค่ะ ขึ้นแถวที่เจ็ด ตรงนี้ยังเป็นฐานสามเหมือนเดิมนะ ขึ้นสองหลักก่อน แล้วเดี๋ยวตอนจบมันจะมาจบที่หลักที่สาม โซ่เป็นโซ่สามเหมือนเดิม แทงลงไปตรงตัวที่สาม ดึงผ่าน แล้วทำสามกีบค่ะ โซ่สาม ดึงผ่าน โซ่สี่ ดึงผ่าน โซ่สาม ดึงผ่าน โซ่สาม ตรงนี้ก็จะเป็น double crochet ชุดที่สองถักเหมือนเดิมแต่ตรงนี้จะเป็นสามหลัก ลายมันจะค่อยๆขยายออกมาถ้าเราถักขยายถูกนะคะงานมันต้องแผ่ออกมาแบบนี้ แบบนี้ค่ะ ตอนนี้ให้ถักต่อนะ ต่อไปเป็นแถวที่แปดกับแถวที่เก้าค่ะแถวที่แปดโซ่จะเป็นโซ่เจ็ดนะคะ ทุกๆสองช่องมันจะขั้นด้วยสามหลักเหมือนเดิม แล้วตอนที่วนกลับมาจบ มันจะถักตรงนี้อีกหนึ่งหลักตอนขึ้นพี่เมย์ขึ้นสองก่อนนะ แถวที่แปดนะคะอันนี้ แถวที่แปดเป็นโซ่เจ็ด ต่อไปเป็นแถวที่เก้า ขึ้นมาสองหลักก่อน โซ่สำหรับถักลายข้างในพี่เจเมย์จะใช้โซ่สี่ โซ่สี่แทงลงไปตรงโซ่ตัวที่สี่ แล้วถักสามกีบ สามกีบก็จะเป็นโซ่สามโซ่สี่แล้วก็โซ่สาม ใช้ดึงผ่านตรงนี้เป็นโซ่สี่ แล้วก็ double crochet ลายจะเป็นแบบนี้ พอชุดที่สอง ถักโซ่สี่ถักสามกีบโซ่สี่แล้วตรงนี้สามหลัก แถวที่สิบกับแถวที่สิบเอ็ดนะคะแถวที่สิบ โซ่ด้านบนจะเป็นโซ่เจ็ด หลักยังเป็นหลักสามเหมือนเดิม ตอนที่เริ่มเริ่มสองหลักแล้วก็มาจบเอาหลักสุดท้าย แล้วเชื่อมต่อ แถวต่อไปนะคะแถวที่สิบเอ็ด เราจะขยายหลักตรงกลาง ตรงกลางเดิมมันมีหลักเดียวเพิ่มไปอีกหนึ่งหลัก ขึ้นสามก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวหลักที่สี่มันจะมาตอนจบ ตรงนี้เป็นโซ่สี่ โซ่สี่ แล้วตรงนี้ก็ทำสามกีบค่ะ โซ่สาม ดึงผ่าน โซ่สี่ ดึงผ่าน โซ่สาม ดึงผ่าน โซ่สี่ Double Crochet แล้วพอมาหลักนี้นะคะ ตัวนี้ถักหนึ่งตัว อันนี้ถักสอง แล้วอันนี้ถักหนึ่ง หลักมันจะขยายเป็นสี่ค่ะ ตอนที่ขยายหลักตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลงไปหนึ่งหลักนะ ตรงกลางถักสองหลัก ซ้ายสุดถักหนึ่งหลัก ก็จะเป็นแบบนี้ อี พี ต่อไปเราจะมาถักแถวที่สิบสองนะคะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลยนะ พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube นะคะ เป็นการสนับสนุนพี่เมย์รายเดือนค่ะ เดือนละห้าสิบบาท ถ้าต้องการให้รางวัลพี่เมย์ท้ายคลิปก็จะมีบาร์โค้ดนะคะ ใต้คลิปก็จะมีปุ่ม Super Thanks ค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ